นี่
ขอเชิญเจ้าที่ lighting ติดต่อที่จุดบริการลูกค้าค่ะ ขอเชิญเจ้าที่ lighting ติดต่อที่จุดบริการลูกค้าค่ะ
ตัวนี้จะมาอัปเดตนะครับ ตัวนี้เป็นสีไม้ Master Art รุ่นเก่านะครับ ยี่สิบสี่ สี นะฮะนี่ รุ่นเก่า สีสันสดใสนะครับ แถมกบด้วยหนึ่งชิ้น ตัวนี้เป็นรุ่นใหม่ เนี่ยเพิ่งส่งมาวันนี้ นี่ แต่ราคาเท่ากันนะครับ นี่รุ่นใหม่ ต่างกันตรงไหนมันจะแถมสีมาให้ สี่สีหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ อ่า อ๋อ สิ่งที่ไม่มีนะครับ นี่ จะได้ดู มันจะมีตัวนี้มันจะมีกันรองกันสีไหลอ่ะกล่องพลาสติกเนี่ย แต่ถ้าเราไม่ต้องการก็มีตัวนี้ มันไม่มี แต่มันจะมีสีเพิ่มมาให้ เนี่ยสองสีนี้ นี่ จะพูดสองสีไม่ได้สิ สี่สี เพราะว่ามันเป็นสีครึ่งแท่ง อ่า ในราคาเท่าเดิมนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบบาท อ่า ชัดเจนนะครับ เรียบร้อย